อันนี้เลขอีก2เกม
ว่าแต่ต้องเล่น Quick Cast อีก2เกมอะถึงจะเสร็จภารกิจ
ไป งั้นฉันก็เล่นทำอะไรอีก2เกมมันก็จะเสร็จเหมือนกัน
ผมยังไม่เสร็จเลยอย่างตอน
ตึง ใส่ตึงเลยควิกเลย
อีกแล้วจะเกลียดคำนี้จังเลยถึง
ตึงเลย
อยากเล่นแบบอยากเล่นแบบสบายๆอ่ะ
ใส่ตึงเลย อย่าวางนะช่วงนี้อย่าวางเลย
ไม่ง่ายเลยนะที่ได้สบายๆ
ไอ้เหี้ย
ช่วงนี้ห้ามหวังอย่างเดียวแต่ต้องกัดฟันสู้ช่วงนี้
เนี่ย
ต้องเม้มหัวให้ได้สาม ได้ให้ 25ก่อนตอนนี้
ไม่ได้พี่โกเอามันทิ้งไป
ขอเคลียร์ให้เสร็จก่อนเมมหัวนี่ไว้ว่ากัน
เขา เมมหัวพี่โกต้องเอาไว้นอกรอบแล้ว
ไว้ ไม่ไหวจริงเลยเมมหัวเนี่ย เป็นอะไรที่โคตรปวดหัวที่สุดแล้วเมมหัวเรื่องกับระยะเนี่ยเงื่อนไขส้นตีนเนี่ยไม่ควรมาอยู่ด้วยกันเนี่ย
นอกรอบกูไม่ค่อยได้เล่นด้วยดินอกรอบผมจะไปเกมอื่นก่อนนะ เหลืออีกประมาณ 22
ติพยายามยิงให้ได้ถ้าเฉลี่ยแบบวันละ3หัว
มันสามหัวแล้วตั้งเป้ามันต้องฝังเยอะก็ได้
โอ้โหฟ้า วันละหนึ่งหัวยังเป็นไปไม่ได้เลยเนี่ย ขนาดเมื่อคืนนี้ได้แค่สองหัวยังเป็นบุญเลย
ฉันพร้อมกลาดละเขายิงติดขี้หัวสักวันนี้สักหนึ่งอันก็โอเคละ
มันไม่ง่ายเลยเนาะ เฮ้ย โอ้
มันจะง่ายแต่ถ้ามันไม่ให้ง่ายมันไม่ให้ง่ายดิ
Horizon
แล้วดันไปเป็นไทยซีซั่นด้วย เลขพวกขี้ ก็เพิ่งตื่นจากจำศีลมา
โอ้ my god
พวกผู้เสพความตายอะนะ
พวกสัมภเวสีอะนะ
ไอพวก
สัมภเวสีขึ้นชีพอะ
โอ้ heavy heavy medium 2 heavy medium 2 heavy medium 2หมดเลยคืออะไรกัน
ฮะ
นี่ทุกคนจะมีคำว่าโล
เฮ้ย
คอมเดียวกันหมดเลย
เซตเดียวกันหมดเฉย
heavy medium 2
อะไรวะเนี่ย
ดูซิว่าจะมีเปิดผนังไว้เปล่า
กลัว
อ่า
ป้อมป้อมป้อมสองป้อมฮิว
เหี้ยป้อม ฮิวกับป้อมเยสฮิวมาวะพึ่งมา
โอ้
ใช้ได้ใช้ได้
ไม่มีใครเปิดผนังมาเลย
ใช้ได้ถือว่ามาดีวันนี้
อย่างน้อยก็ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาเปิดผนังยิงหัวยิงตูดอะนะ
ที่สาม
Greetings. Today,
ระวังนะจ๊ะฉันเหมือนฉันได้ยินเสียงฟาร์มาสเลยอะ เธอฉันไปไม่ได้ใจเย็นดิ
เดี๋ยวพูดกันดิ อ๋อโอเค
เสียงมาจากข้างหลัง
มามามา มามามา
มีเสียงมาจากข้างหลังเธอ
เฮ้ยมาแล้ว
มาจริงมาจริงมาจริง
พี่โก้เสียงมาจากข้างหลัง
ปิดนะปิดก่อน
พี่โก้พี่โก้หลบก่อนหลบก่อน
ปิดวายมาก
ข้างล่างข้างล่าง
ได้ละ
อยู่ข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ยเหี้ยร่วง
ข้างล่างข้างล่างสีส้ม
ของนี้ไม่มี
อยู่ชั้นสองเธอ
โอเค
ไปแล้วมั้ง
ปล่อยมันสู้กัน
Let them fight
Our team
เล่นไฟ
ไปโอ้โอ้แล้วยิงฉันเพื่อ
This might get crazier than I expected.
เยอะขนาดเลยไปเลย
ตูมโอ้โหไม่ตาย
โอ้ย
สวยเธอ
โอ้ยไม่ได้โดนหมดเลย
<laughs> มันได้ พี่โก้ระวังพี่โก้ ใครไวป์อะ ส้มไวป์เจเลยชมพู
เกมส้มไว้ออกเกมหนึ่ง
โอ้แต่ไม่มีอะไรช่วยยิงเลยโทษทีนะ มันโดดมาเหรอ
ไป
โอ้ยสวยเธอ
โอ้ยตาย
มันจะมานะ มุกตู้ไหมมุกตู้เลย
ไปตู้ไปตู้ไป
ตู้ลงตู้ลงไม่มีใคร
มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
นี่ตีมันอยู่เนี่ยฟ้าตีมันอยู่นี่เลย
เธอไปหาเธอหมดแล้ว
The Kingfish swooped
ไม่ใช่มันอยู่ <laughs> มันอยู่สะพานเชื่อมเดี๋ยวพี่โก
เอ้า
มันโดดไปแล้วเธอหลบก่อนเธอหลบก่อน
เนี่ยมันอยู่ข้างบนเนี่ยมันอยู่ข้างบนหัวเลยเนี่ย
ถอยแล้วถอยแล้วถอย
ไปหาเธอหมดแล้วถอยเลยถอยเลยข้างตู้เลย พี่โก้หลบพี่โก้หลบพี่โก้หลบ
เข้าหลัง
หลบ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  พี่โก้ฉีกเลย เอเหรอ ตู้ไปเออะ
ตัวเอวิ่งเลยวิ่งเลย
โอเคผ่านไปละชมพู
ส้มวิ่งยัดเข้ามาทิ้งทูละ
โอเคตู้ เข้าแล้วนะ
Hoping to pressure the competition, the Steamrollers have initiated our first
โอเคนะเข้ามาไป
โอ้ยเอออยู่ข้างในเต็มเลยพี่โก้
cash out.
My time has come.
ตาย
แล้วบูดาวเซอร์
Contestants is having fun with our
สวยนะ
โอ้โอ้
destructible environment today.
ข้างล่างเหรอ
ใช่ข้างล่าง มันจะมาชุบเพื่อนมันจะมาชุบเพื่อน
โดดไปละ
ข้างหน้าข้างหน้านี่ นี่
อุ้ยเหี้ยไรไอ้สัตว์เอ้ย
ตามตามตาม
สวยเธอ
ขึ้นนี่
เออตู้อยู่ข้างไหน
The Steamrollers will need to try again.
ไม่ได้ เธอระวังนะ
Team wipe.
โอ๊ะมาตัด
เธอข้างหลัง
ส้มส้ม ไหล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 เออมาตัดตาย
ไปหนึ่ง
หมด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  เธอหมดโอ้โหชมพูเกิดพอดี ไอยูเอ็นเลยเ ธอช่วย
Steamrollers have returned to the arena.
เผา
เอาเลยเอาเลย
เราเธอเผาไม่ได้ไม่ได้
เอาเลยเอาเลยเลย
เอ๊ะ
เราจะเอาตู้ลงข้างล่างนะ
อ่า
ออกเลย
Impressive steal by the Kingfish.
โอเคลงไปละ
เอาลงไม่ลง
เอาไม่ลงเหรอ
ไม่ลง
ยัง
ไม่ลง
เอาชิบหายเธอหลบเลยหลบเลยหลบเลยโอ้โอ้โอ้เธอ
เดี๋ยว
หล่นไปละ
ไม่ห่วง
เลือดเธอเต็มไหม
รอเกิด
ใครโอ้จุ๊บ อย่าไว้นะโอ้ยเกิดไม่ทัน
เกิด วาย
ว้า
ไอเวรนี่วิ่ง มาพอดีเลย
Awesome steal by none other than the Shock and Awe.
หนึ่งวิอะไรเมื่อกี้
ตัวใหม่นะตัวใหม่นะ
โอ้โหแล้วแบบแม่งมาทันทีเลยอีเวนเลยเลือดประสันยังไม่ทันฮิวเลยโดนละ
จะได้มันผิด ไฟอยู่
ตอนนี้ไปบี
วิ่งบียาวๆเลย ฝั่งนี้ฉันได้เยอะให้ได้นิดนึง
ถ้าว่าตันวิ่งไม่ทันแน่
มาเดี๋ยวผม
พี่โกต้องวิ่งอ่ะก็เร็ว
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
วิ่งเร็ววิ่งเร็วมาเร็ว
The Kingfish grabbed a cash box.
ยื้อให้อยู่ เราได้ก่อนเราตั้งรับก่อน
พี่โก มาเร็ว
โอ้ยหมุนตาม
โอ้โห
ไม่ผมเอง
อ๋อพี่ปัง
ข้างล่างข้างล่างพี่โกเล่นเลยเล่นเลย
ไปเลยโต้พลังเรา เลยเล่นล่าง กัน
Cash out in progress thanks to the Kingfish.
เล่นล่าง
โอ้โอ้โอ้
โอเค
shit
ขึ้นบนเอา ตอนนี้คือต้องเฝ้า zipline นะ
ตู้อยู่นู่นเหรอ
ล่างสุดเลยโต้
เราอยู่ข้างบนไว้ เสียงเท้าเต็มเลย เอาแล้วใครโยนถังไฟมาเนี่ย
ฉันนี่
เอ้าไอ้
ข้างบน
ติดอะไรเนี่ย เธอเฝ้าตัว
รออยู่รออยู่
พี่โก้ระวังรูนี้นะ
ระวังนะมันอยู่ข้างบนนี้แน่ๆโอเคผมดูอยู่
ปิดรูซะด้วยไอ้นี่
ไม่อะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดเอา
อย่าเดี๋ยวฉันล่วง
โอ๊ยเอ้ย
ตายพี่
สวย
โอ๊ยโอ้โห
ตาย
ว้าวมาตันตาย
<coughs> ดูอยู่
พี่โก้นั่นไงบอกเนี่ยเหมือนบอตันเลย
พี่โก้ไอ้เหี้ยล่วงไอ้สัตว์
โอ้แม่งเอ้ยตายก่อน ชุบแล้วออกเลย
โอเคพี่โก้ได้สวยสวยโอเคตัวนี้เราได้
ชุบออกเลยชุบออกเลย
ได้ชิเมนเฉย
Wow.
อยู่ไหนอะมันเห็นนะ
วิ่งสี่วิ่งสี่
ฝั่งดีวิ่งมาฝั่งดีหมดเลย
ไปซีไปซี
เฮ้ยภูก็มา
หยิบตู้หยิบตู้
ทันไหม
ในตู้ละวิ่งอยู่
The Kingfish grabbed a cash
เขารีบมา ซี
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง
box.
ซีน่าจะห้องเดิม
เลยวิ่งเลย
ห้องเดิมห้องเดิม โอ้ยเหี้ย
เธอจะรับนะ
จะไม่บริษัทรับไม่ได้บริษัทต้องเซตห้องก่อน
เฮ้ยรอรอวันโอ้ยหลังกู
โอ้ยเย็นเคไอ้เหี้ยข้างหลัง
ทันไหมทัน โอ้โหชมพูกับส้ม เอาส้มยิงเธอเหรอ
ได้ โดนไล่หลัง จะขึ้นมาทำไม โอ้ชมพูอีก
The Steamrollers swooped up a cash box.
โอ้โหส้ม
save ก่อนนะ
ตายยืนไว้ตายยืนไว้
save ก่อน save ก่อน
อย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตาย
โอ้ยหล่นมาเจอ้ส้มกำลังชุบพอดี
โอ my god เหลืออีก 2 วิ
And the Kingfish just got hit by a misfortune.
ก็
แม่งหล่นมาแม่งเสือกชุบอยู่ตรงใต้บันไดตรงนี้พอดีโหแม่งไม่มีอะไรโอ้โห
โอ้ my god
มึงทะเลอร์ทะ ล่ามาเฉยเลยมึงมาจากไหนเนี่ย
We're halfway through the match, and I bet the sponsors are impressed with the play so far.
โอ้โหเธอ
ไม่ได้ จะไปไม่ได้
โอ้
มา ถอยเลยถอยออก
บันไดมีมุมบันไดมีมุม โอ้
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหชมพู พื้นระเบิดเฉยเลย
โอ้ยเหี้ยโดนช็อตไอ้สัตว์
อืม
โหอะไรมันระเบิดพื้นหายไปวะเนี่ย
อย่างเธอทั้งส้มทั้งชมพูยัดของเข้ามาให้เธอ
โหเกือบได้แล้ว
Here I come. Oh, here I come. Oh.
ได้ได้ได้
Is it me you're looking for?
Okay.
หลังเกิดนะ
อืม โอเคเป็นอย่างนี้ก็ขังไป
ยังไม่มีทีมไหนไว้เลยใช่ไหมเนี่ย
ยัง
เธอ
เอ้าไอ้เหี้ยเอาเมื่อกี้ผมยิงคุณปังเย็ดเค
พี่กดชุบ โอ้ชิบหายละส้มเข้ามา ออกดีกว่า
ไม่ได้ให้ชมพูให้ก็ได้เลยครับ
โอ้ย มาเจอชมพูอีก
หลังเธอ
โอ้ไม่ทัน
ชนะ ได้
สวย
อ๋อตายเฉย
โอ้ย
The scales tipped in favor of the Kingfish in this match. Thanks again to our sponsors and to our viewers at home.
ติดคิวก็ซวยไปนะคะ เกือบไม่ได้